โอเคครับ วันนี้ EP 2 ครับ SongkhlaFocus พามากินของอร่อยในเมืองหาดใหญ่ ตามโครงการขับเคลื่อนครับซอฟต์พาวเวอร์หาดใหญ่เมืองอาหาร ซึ่งหาดใหญ่แน่นอนที่สุดครับ เรามีอาหารให้กินแบบอร่อยอร่อยเยอะทุกวัฒนธรรม
ใช่
วันนี้ผมพามาที่ร้านของบังดีนที่ตลาดจิระนครไนท์มาร์เก็ตหรือ
หรือที่รู้จักกันก็คือตลาดหลังโรงแรมฟลอริด้าครับ
หลังโรงแรมฟลอริด้านะครับทะลุมาจากถนนนิพัฒน์อุทิศ1 แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ก็หาได้ไม่ยากนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ในตลาดแล้วก็เริ่มขายตั้งแต่
ตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืน ลูกค้าก็สามารถเดลิเวอรี่ได้ด้วย
ใช่ครับ
มากินที่ร้านก็ได้มาดูบรรยากาศว่ากว่าจะเป็นเคบับแต่ละชิ้น
ผ่านใช่ แบบหนึ่ง
กว่าจะได้รสชาติความอร่อย บังดีนบอกว่า อันนี้คือรสชาติแท้ๆจากอินเดีย
มาจากที่ผมอยู่อินเดียมา5-6 ปีคือไปเรียนที่นู่นแล้วก็ตอนที่อยู่ที่อินเดียก็คือจะกินเคบับทุกวันเลยเพราะมันเป็นอาหารที่ผมกินได้ถ้าเป็นอย่างอื่นผมส่วนใหญ่กินไม่ค่อยได้
ครับ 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 ครับ
ก็คือเหลือแต่เคบับแล้วก็มันก็อร่อยด้วยที่นู่น
ครับ
ก็คือผมก็จะกินทุกวัน
ครับ
พอกลับมาที่ไทยก็คิดถึงรสชาติที่เรากินทุกวันที่นู่นแต่หาร้านเท่าไหร่ก็หาไม่เจอร้านที่แบบใช่หาซื้อไม่ได้ฮะ
หาซื้อไม่ได้ สุดท้ายตัดสินใจทำเอง
ตัดสินใจทำเองเลยครับแต่ว่าแล้วก็ผมก็พัฒนาสูตรให้แบบรสชาติใกล้เคียงกับที่ผมกินที่อินเดียมากที่สุดมันก็ออกมาเป็นเคบับ อันนี้ครับ
เพราะฉะนั้น
ที่มีรสชาติใกล้เคียงกับ ที่กินที่อินเดียเลยครับ
เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่าเคบับอินเดียมันมีความอร่อยยังไง อันนี้คือเซตที่
ใช่ครับ เซตใช่ครับหนึ่งลูกก็จะเป็นเคบับแล้วก็จะมีเป็นผักดองก็จะแถมให้ไปเลยในนี้เดี๋ยวไว้กิน
ทำให้กับลูกค้าทุกคน ครับ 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 เป็นเคบับหนึ่งชิ้น
ด้วยกันครับก็คือ ทางร้านเนี่ยจะตัดเอาไว้ฉีกง่ายๆเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ครับ
ก็คือวิธีการกินก็คือเราจะฉีกตามที่เราตัดเนี่ยครับ
ครับ
ด้านบนใช่ไหมครับแล้วก็เปิดนิดนึง
จีบฟอยล์มา
ฉีกฟอยล์
ครับ
วนเป็นวงกลมเลยครับ
เอาอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่ลองชิมดูครับ
อ๋อแล้วกินอย่างนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็กินอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ ผมได้ก
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ระเทียมนำมาก่อน
เพราะจากใส่จากซอสกระเทียมนะครับ
แล้วก็ได้ความนัวของตัวซอสตัวเครื่องปรุงแป้งนิ่มดีมากเลย ตรงนี้ได้ความเข้มข้นเพิ่ม
ได้กลิ่นเครื่องเทศจากเนื้อไก่ไหมครับ เครื่องเทศนี่ รู้สึกว่ามันแรงไปหรือว่าน้อยไปครับหรือว่าพอดีครับ
พอดีผมว่าพอดีไม่แรง
พอดีกับคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าถ้าเครื่องเทศแรงคนไทยไม่ชอบ
อันนี้ ใช่ใช่ครับ
คนไทยไม่ชอบแน่แต่ว่าเครื่องเทศเนี่ยมันช่วยเพิ่มความอร่อย ทีนี้เราก็มา เสริมกับตัวนี้
ใช่ครับ มันจะกินแบบว่ากัดเคบับคำหนึ่งแล้วก็กัดผักดองคำหนึ่ง
อร่อยมาก กรอบกรอบดีมากเลยใช้เวลาเท่าไหร่ครับนี้
ใช่ ในการ ผักแครอทดองเนี่ยเราจะดองประมาณ1 สัปดาห์ก่อนที่จะเอามาให้ลูกค้าได้กินครับ
ผมคิดว่าหลายคนอาจจะไม่เคยกินนะครับ
ต้องลองเปิดใจครับบางคนไม่กล้ากินเพราะว่าขึ้นชื่อว่าอินเดียอะไรเงี้ยเขากลัวว่าเครื่องเทศจะแรงอะไรเงี้ยครับแต่ผมอยากให้เปิดใจลองว่าเครื่องเทศเราปรับมาแล้วสำหรับคนไทยได้กินได้ครับ
อืม ครับเคบับสูตรอินเดียแท้ๆ
ใช่ครับผม
ทำยังไงครับ
เริ่มแรกก็คือหมักไก่ด้วยเครื่องเทศจากอินเดียเลยครับก็
ครับ ครับเราใช้เวลาหมักนานแค่ไหนครับ
1 วันครับ24 ชั่วโมงเกินมันอันนี้ก็คือหมักตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เอาใส่เข้าตู้เย็น
เรา
เมื่อหั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมแป้งก่อนครับ
ครับ ครับแป้งนี้ก็นำเข้าด้วย
แป้งนี้ก็คือเป็นแป้งตอร์ติญาแบบก็คือนุ่มเลยก็คือเป็นแป้งที่ผลิตจากมาเลเซียแล้วก็นำเข้ามาอีกทีหนึ่งครับใช่
อืมครับผม
ก็มา burn แป้งก่อนครับ
ครับ ครับหน้า burn แป้ง
ใช่ครับ
ครับ
ครับแล้วก็จากนั้นเราก็เอาซอสกระเทียมนะครับเป็นหรือว่าชื่อของมันก็คือ
ครับ
garlic sauce
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือซอสนี้ก็นำเข้ามาจากอินเดียเหมือนกัน
ไม่ได้นำเข้าผมปรุงเองครับทำวันต่อวันนะครับแต่ว่าเป็นสูตร
ปรุงเอง แต่เป็นสูตร จากอินเดีย
จากอินเดีย
ครับ
ใน garlic sauce เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของไข่ขาวนมอะไรเงี้ยครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะเก็บนานได้
ครับ ครับ ครับ
ก็คือก็เลยต้องทำแบบวันต่อวันครับ
ครับ
จากนั้นเราก็จะใส่ผักใช้แค่กะหล่ำปีอย่างเดียวครับถ้าเป็นสูตรอินเดียคือจะใช้ผักไม่เยอะใช้แค่กะหล่ำปีอย่างเดียว
ครับ
ได้แล้วแล้วก็จากนั้นเราก็จะใส่ ไก่
ไก่เดี๋ยวนะครับ
ข้างบนครับ จากนั้นเราก็จะ ใส่ซอสนะครับ
ครับ ลูกค้าสามารถเลือก เติมเองได้หรือว่า
ใช่ครับผมลูกค้าสามารถบอกว่าจะใส่ซอส
อันไหนมากอันไหนน้อย
เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับครับ
ใส่เยอะใส่น้อยได้เลยตามใจลูกค้าเลยครับ
ครับ
พอโรยซอส พริกกับซอสมะเขือเทศเสร็จเราก็จะใส่ชีส
ครับ
ข้างบนไป
วัยรุ่นจะชอบแบบนี้
ใช่ครับ
เออ
มันกลิ่นมันหอมด้วยครับพอหลังเราใส่เสร็จเราก็จะมา
ครับครับ
burn ชีสอีกทีหนึ่ง
ครับ
ให้กลิ่นของชีสมันลอยตัวออกมาครับ
ครับครับ
มันจะได้กลิ่น
ครับ
จากนั้นเราก็ใส่ไข่ top ข้างบนครับ
เสร็จแล้วยังไงต่อครับ
นั้นเราก็ จะม้วนเลยครับ สามารถติดตามร้านของเราได้ก็คือ TikTok นะครับ เป็นชื่อช่องว่า Black Masala นะครับ เคบับสูตรอินเดีย
ร้อยพันนีโฟกัสโอเค